ช้าก่อน ข้ายังมีเรื่องต้องพูดกับคุณหนูเย่อยู่นะ แต่ข้าไม่มี <coughs> ในร่างเจ้านะมีหยกวารีเถาเทียถูกปลูกฝังไว้ ไอ้หนูไหนเจ้าลองพูดอีกทีสิ <coughs> หยกวารีเถาเทีย1 ใน 10จอมอสูรแห่งธาตุวารี ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ของมันฝังอยู่ในตันเถียนของเจ้าละ ในตันเถียนของข้าเหรอ ไม่เชื่อ ก็ลองให้ผู้เฒ่าคนนี้ตรวจดูได้ คุณหนูขอรับเสียมารยาทแล้ว เวรตะไลเป็นเมล็ดพันธุ์หยกวารีเถาเทียจริงๆด้วย หน้าหน่อยกันกล้าดียังไง จะมาทำคุณหนูใหญ่ของเราราวกับเป็นเตาหลอมเช่นนี้ ข้ารู้นะว่าใคร ผู้เฒ่าขอรับ เคล็ดวิชาซ่อนเร้นท่านจะไม่ถูกพบโดยผู้ฝึกตนระดับปฐมวิญญาณที่อยู่ข้างกายเซียวเซินจริงๆเหรอ เจ้าหนูเอ้ย ข้าคือผู้บ่มเพาะระดับแปลงเทพแค่ระดับปฐมวิญญาณ จะมาตรวจพบข้าได้ยังไง อย่าได้เอะอะไป เซียวเซินจะลงมือแล้ว วารีเถาเทีย จงปรากฏ ฮะ สำเร็จ เคล็ดวิชากระดาษศูนย์กลืนกินซะ เจ้าของหยกวารีเถาเทียที่แท้กลับเป็นพี่เซียวเซิน เหตุใดจากเช่นนี้ ถึงต้องมีฝนตกอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ผู้เฒ่าชิวท่านช่วยแก้มาได้ข้าหน่อยได้หรือเปล่า เงียบนะ เฮ้ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ แต่นึกไม่ถึงว่าคืนนี้จะมีเรื่องให้ได้แต้มอย่างไม่คาดฝันจะดี
ความสัมพันธ์ระหว่างกูเย่และเซียวเซินเกิดรอยร้าว โชคของเซียวเซิน-100 โชคของโฮสต์ +20 ได้รับแต้มวายร้าย 1,000 แต้ม
ศิษย์พี่ ท่านลองชิมนกย่างของข้าดูหน่อยสิ นกบินผ่านมาหน้าตระกูลเซียว ไม่มีใครอยู่เหรอ ศิษย์พี่ไปไหนเสียละเนี่ย ในเวลาเดียวกันณห้องแห่งหนึ่ง สองคนนี้ไม่คิดจะปล่อยข้ากลับไปหรือยังไงเนี่ย ผู้เฒ่าชิวนี่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ต้องยอมรับว่าเด็กสาวนางนี้งดงามจริงๆ น่าเสียดายที่จะตกเป็นของเจ้าเสี่ยวเซินนั่น
เพื่อนรักต้องร่าลุย ทำไมที่ถือจอบไว้มัน ย่อมไม่มีหลุมใดที่ขุดลงไปไม่ได้ ขอให้โฮสพิชิตใจกูเยี่ยมภายใน3 เดือน เมื่อภารกิจสำเร็จได้รับ 50,000 แต้มวายร้าย
ไอ้เจ้าระบบสวะเอ้ย อย่าคิดว่าข้าจะยอมทำอะไรก็ได้เพื่อแต้มวายร้ายแค่หยิบมือจะนะ
หากล้มเหลวจะถูกลบตัวตน
เอ้ย อะไรเนี่ยทำไมข้าถึงถูกลบด้วยล่ะ ให้ระบบสิงคริงอธิบายมาเดี๋ยวนี้นะ คิดจะบวชในโชคชะตา จะง่ายปานนั้นเลยเหรอ
กรุณาทำภารกิจให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
แล้วมันจะต่างอะไรกับการบอกให้ข้าไปตายเนี่ย ไอ้เวรเอ้ยอย่าคิดหนีจะนะ ด้วยพลังของพี่เซียวเซินในตอนนี้ หากเขาได้สัมผัสกับหยกวารีนั่นเกรงว่าคงถูกน้ำหยกวารีกลืนกินไปทันที แต่ปฐมวิญญาณที่อยู่ข้างกายเขากลับน่าสงสัยยิ่งกว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่าหยกวารีมีใสมาจากการปฐมวิญญาณ โดยที่เซียวเซินก็ไม่รู้ตัว ที่คุณหนูกล่าวมาก็มีเหตุผล เฮ้ยปะโถเว้ย โง่เง่าจริงๆหลักฐานก็อยู่ตรงหน้าแล้ว พวกเจ้าตาบอดกันหรือยังไง หน้าตาสวยออกปานนี้มีสมองคิดแต่เรื่องรักๆใคร่ๆเท่านั้นเลย คิดอะไรของเจ้าอยู่เนี่ย ตึกตักขึ้นมาแล้วก็ตัดสินใจเองว่าเสี่ยวเซินไม่มีความผิดได้ นี่เจ้าโง่หรือบ้ากันแน่เนี่ย สมองมีแต่โจ๊กหรือยังไงวะ เจ้าก็อีกคนเก่งกาจแต่ไร้สมอง เจ้านายแกถูกจับไปทำเตาหลอมแล้วยังจะมาพูดว่ามีเหตุผลอยู่อีกเหรอ หรือว่าพวกเจ้าไปสายจากอีกฝั่งอะ เอาละ ตอบมาคนละหนึ่งก้าวก่อนถือว่าหยกวารีเถาเจียมีผลมาจากปฐมวิญญาณจริงๆ แล้วพวกเจ้าจะทำยังไงต่อ ตอนนี้เสี่ยวเซินก็ควบคุมหยกวารีเถาเจียอยู่ และหยกวารีเถาเจียก็อยู่ภายในร่างเจ้า แปลว่าเจ้าคือเตาหลอมของเสี่ยวเซิน นี่คือความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงอีกอย่าง ปฐมวิญญาณนั้นจะทำเช่นนี้ไปทำไมกัน ทำไม แย่ละ นี่เรากล่าวว่าจะรุนแรงเกินไปหรือเปล่า จะถูกจับฆ่าอีกไหมเนี่ย แต่ว่าข้านะ ข้ากับพี่เซียวเซินเติบโตมาด้วยกัน ข้ารู้จักนิสัยใจคอของเขาที่สุด ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะเป็นคนเช่นนั้น เอ้ย คุณหนูเป็นอะไรไปด้วยขอรับ <laughs> หลังจากรู้เรื่องหยกวารีข้าก็ใช้เคล็ดวิชาไฟของตระกูล เพื่อทำลายมัน แย่แล้วคุณหนู คุณหนูใช้ไฟเผาหยกวารีเป็นเวลานาน นี่ทำให้เกิดการต้านการหักปล่อยไว้เช่นนี้เกรงว่า เกิดอะไรขึ้นนะเหตุใดจู่ๆถึงเกิดการต้านกัน เดี๋ยวนะอากูเยี่ยวตาย ภารกิจจากระบบเวนั่นก็จะกลายเป็นโมฆะนะสิ <laughs> ฮ่าข้าเป็นเพียงตัวร้ายคนตายแล้วจะช่วยอะไรได้แล้ว อีกอย่าง นางเองก็คิดจะฆ่าข้าอีกด้วย